คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาแต่คู่แข่งคุณอาจจะมีเวลา คุณบอกว่าคุณอยากจะหยุดพักแต่คู่แข่งคุณกำลังก้าวไปไม่หยุดนิ่ง คุณอาจจะวิ่งในขณะที่คนอื่นหยุด หรือคุณจะหยุดแล้วดูคนอื่นวิ่ง มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร จาก nec billionaire ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมประชุมอย่างเป็นทางการในเช้าวันพุธที่มหัศจรรย์ทุกท่าน bni คือองค์กรที่รวบรวมผู้ประกอบการมากที่สุดทั่วโลก ปัจจุบัน bni มีสมาชิกที่เป็นเครือข่ายที่เราเองช่วยเหลือกันสร้างทำให้ทุกคนมีโอกาสทางด้านธุรกิจมากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก และที่สำคัญเลยที่ท่านมาเป็นสมาชิกสิ่งแรกเลยที่ท่านจะได้กลับไปคือ การที่เราเองสื่อสารในห้องประชุมนี้แค่ครั้งเดียว แต่สามารถไปสู่กลุ่มเป้าหมายมากกว่า ห้าสิบ ผู้ประกอบการ อันดับสอง เราสามารถที่จะเพิ่มโอกาสทางด้านธุรกิจ เราสามารถที่จะเพิ่มลูกค้าใหม่ๆ โดยที่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Power Team Power Team คือการที่เราเองมีลูกค้าคนเดียวกัน แต่ลูกค้าคนนั้นต้องการซื้อสินค้าและบริการจากเพื่อนสมาชิกที่หลากหลายกันออกไป เราเองจะไม่มีการแข่งขันกัน เราจะสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ และที่สำคัญเลย อันดับสุดท้ายเราจะอยู่กันแบบไม่ห้ำหั่นราคากัน เพราะว่าเราจะเป็นแค่หนึ่งอาชีพหนึ่งเดียวในหนึ่ง chapter เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าสินค้าและบริการที่เราจะส่งมอบต่อออกไป คือสินค้าที่ดีและยอดเยี่ยมที่สุดที่เราสามารถที่จะส่งให้กับผู้ประกอบการข้างนอกได้นั่นเอง แล้วสิ่งที่สำคัญที่กล่าวมานี้จะทำให้คุณเนี่ยลดต้นทุนในการบริหารจัดการเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าสมาชิกทุกคนที่เข้ามาร่วมประชุมนี้ จะเป็นผู้ที่สื่อสารสินค้าและบริการของคุณไปสู่กลุ่มเป้าหมายของคุณ โดยที่คุณไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญเลย เราเองจะมีเพื่อนผู้ประกอบการคอยให้คำปรึกษาให้แนวทางและให้โอกาส มันเป็นโอกาสของเราล้วนๆที่เราจะเข้ามาสู่สมาชิก bni และที่สำคัญเลย เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้ว เราจะมีการพัฒนาสมาชิกของเรา ให้มีองค์ความรู้ให้เติบโตขยายทางด้านธุรกิจอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดนิ่ง โดยในปีที่ผ่านมา โอกาสที่เราส่งมอบธุรกิจให้กันไม่ถึง หมื่น ล้าน แต่ปัจจุบันนี้ก้าวเข้าไปเกือบ หมื่นสองพัน ล้านบาทแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนยินดีทำให้กัน ทุกคนยินดีที่จะมองเห็นเพื่อนมีโอกาสเติบโตทางด้านธุรกิจ และที่สำคัญเลย ในสภาวะวิกฤตอย่างนี้ ทุกท่านเชื่อไหม ที่ข้างนอกเนี่ยเงียบเหงาและไม่มีทางออกในการทำธุรกิจ แต่เราเองสมาชิก bni ยังมีโอกาสทางด้านธุรกิจหยิบยื่นให้กันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย อย่างเช่นสัปดาห์นี้เอง เราเองก็มอบโอกาสทางด้านธุรกิจให้กันอย่างมากมาย และท่านนะครับ อยากจะได้รับโอกาสดีๆ อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าท่านอยากได้รับโอกาสยินดีอย่างนี้แล้ว เรายินดีที่จะให้ท่าน ล็อกเอาท์อาชีพ เพื่อที่จะมาเป็นสมาชิกใน bni ด้วยกัน และเราเองยินดีเปิดกว้าง และพร้อมที่จะสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่จาก nec billionaire สวัสดีครับ